สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ วันนี้ก็นำผ้าไหมสวยๆเป็นงาน 27 ตะกอนะคะ งาน 27 ตะกอนั้นจะมีความหนามากค่ะ เวลาตัดผ้าถุงนั้นจะสวยจริงๆนะคะสำหรับงานชิ้นนี้เป็นงานมาจากจังหวัดสุรินทร์ขนาดของงานนั้น1คูณ2เมตร เป็นการยกดอกด้านในนะคะ การทอนั้นแน่นมากค่ะ ราคางานทอแน่นเนื้อสวยนะคะ เวลาตัดชุดที่มีหน้านางด้านหน้านั้นจะสวยมากค่ะ เพราะว่าเนื้องานนั้นทอแน่นจริงๆนะคะ ขนาดมาตรฐาน ราคาพูดคุยกันได้ราคา 2,990 บาทค่ะ มีแค่ไม่กี่ชิ้นสำหรับสีสันในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ สนใจทักทายมาได้นะคะ